you guys there all right 我们再次跟粉丝们打个招呼 hello guys this is oscar wildexperia today 来三代两房他拍被拍的拍三个灯塔来没有用泰文吗泰文打个招呼萨瓦迪卡萨瓦迪卡哇拼图碰梅拼字碰梅哇想想想我吗 สุดผมไหมโอ้ย oh, <yeah. S 1> สุดผมไหขอบคุณครับอิสติมแตงขอบคุณครับครั้งนี้ค่ะถือว่าเป็นครั้งแรกเลยหรือเปล่าคะที่มีแฟนคลับในประเทศไทยรับออสการ์ค่ะ是你的的第一次在泰粉面นี่คือแฟนคลับของ y ุณ ใช่ครับนี่เป็นครั้งแรกที่ได้มาพบปากกับแอนเซอร์ชาวไทยทุกคนค่ะอเอาจริงๆแล้วค่ะประเทศไทยที่เคยรู้จักหรือที่เคยสัมผัสมาหรือที่เคยได้กินมาค่ะแตกต่างจากวันนี้ประเทศไทยจริงๆที่มาเยือนแล้วไมเอ่ย 你之前认识过的泰国，跟你现在亲自来到这里的感觉有没有差别哦 h c u s、oh, like I came here several times, but it's my first time to see you guys. Like that's that's the difference. 去过泰国很多次了，但这是第一次见到你们。哦，去过泰国很多次了，最难忘的泰国是哪里？你最喜欢泰国的什么？You know I love the food here, I love the vibe here, but the most of it it's you guys. บอกว่าชอบอาหารไทยนะคะแล้วก็บอกว่าชอบทุกคนด้วยแสดงว่าพวกเราเท่ากับอาหารหรือเปล่านะแปลงง่ายเนาะกาเป็นเป็นรู้คนไทยอ่ะเนาะแปลงค่อนข้างยากนะคะอาจจะบอกเขาว่าเล่นเป็นมุคนไทยเขา刚刚就是开了一个玩笑说你一开始说喜欢食物，然后你又说是喜欢他们，那他们代表他们是食物吗？开玩笑吧，开玩笑，开玩笑，嗯。

วันนี้ไมเอาตาแล้วนะเขาเขา开玩笑说这场通告费他不要了 Oh y เขาว่าอันวิดีโอไว้แล้วตอนแรกสไปที่อกาไม่เอาตาหันมาที่ก็จีบเลยนะครับงานนี้เราหยิักฐบอาบอกวเขาบอกว่าเขาบอก่อ่าเขาาเ่าบอกว่าอกวว่าเขอกว่าเขว่อกว่กวอบอก่ออกกาเขาบอก่เอาเขาบอกว่าาบอ่กว่าเขาเขาบอกว่บเอกวขาาเเขา่ากว่าเขาบอ่อกว่วว่าเขาบอกว่าอ่าเขาบอกว่าเขาบอกอ่า วันศ so ุกร์แล้วใช่ไหมคะเมื่อวันศุกร์ที่แล้วได้ไปที่อย่างไหนมาบ้าง你星期五就来到泰国了，有先去哪里逛逛吗？嗯，他们直接带我去吃东西，因为我是个吃货。对。他本身他喜欢吃很多，所以来到泰国，整个团队就带他去吃。啊，然后我们从第一天开始，落地商店应该是什么？泰国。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  โอเคงั<好>้นสมมติว่าชื่อแฟนด้อมภาสาไทยของเราเราตั <Okay. S 1> fan, ้งไว้ว่าผัดไทยดีไหมแฟนแฟนแฟนชื่อ的名字就换成盘ย No ไม่นี่มา้นมีผัดไทยกับหมูปิ้งเจ่กัะผ oh, <yeah. S 2> yeah, ัดไทยกับมูปิ้งวันนี้ไันมี้ผัดไทยกับมือปิ้งวันนี้วันนี้อัดไทยกับมูอปิ้ง หมูบิ้喜欢吗那个猪肉串你喜欢吗อาหารอาหารอย่างอื hmm. ่นได้ลองทานบ้างไหมนอกจากผัดไทยแล้วก็หมูปิ้งเพว่าอาหารไทยของเราก็คืออร่อยหลายอย่างเนาะต้มยำกุ้งเอยอะไรเออ่ีงเงี้ยค่ะ因为泰国料理有有很多种除了ผัดไทยกัหมูบ hm? ิง你还有喜欢ต้มยำกุ้งต้มยำกุ้งต้มยำกุ้งต้มยำมุ้งตมย้มต้มต้ม ยำกุ้งต้มยำกุ้งต้มยำกุ้งเอามาเสิร์ฟเลยร้านสัตว์ร้านเคยมีอาหารชนิดอื่นไหมที่แบบเคยได้ยินมาแล้วอยากจะทานอะไรอย่างเงี้ยที่เมืองไทย有没有其他的料理就是有听过的然后想要尝试看看的呢？嗯那些虫子。旁边อ呃。那叫่子。 ตัวแมลงอย่างนี้อ้อแมลงทอดใม่ไม่ไม่ม่ไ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 มเห็นแม่ยั่ไม่าล่ไมอไม่ไม่ไน่ไม่ไม่ไลอไม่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 ไ้่เม่าม่ไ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 ล่ไม่ไา่หม่ไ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 ม่อง่ไมะไม่ไม่ไม่อม่รมงไม่ไม่อม่ไม่ไม่อม่ไม่ไม่ไา่ะม่ไม่ไมเมรไม่ไม่อม่ะม่ะเ่ไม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 บม่ามนๆเค็มๆมันๆ 蛮好吃的，它上面有酱酱料，很好吃，对身体很好。哦，protein is right。Yes。Like meat or pork, you know, beef. Okay, yeah, yeah. โอเคได้ค่ะในอนาคตอาจจะได้ลองมาแลกทอด未来可能就可以有机会尝试到这些炸串哦 OK I'll try for for you guys. ใ <laughs> ช okay, well okay, well. okay, uh ่ะลองเพื่อทุกคนเลยครับนะคะอ่ะวันนี้มาถึงประเทศไทยทันทีทำเนียมไทยก็ต้องฝึกภาษาไทยพูดภาษาไทยหน่อยเมื่อกี้ได้ไปละสวัสดีครับสวยมากหล่อมากขอบคุณครับเออ่มีใครเคยสอนภาษาไทยประโยคอื่นอีกนดีไหมคะ 就是来泰国就是有要秀泰语一些的那个习俗，那除了刚刚那些泰语，你还会其他的吗？通纳图坤，我， อ่ะสมมติว่าอยากจะไปห้องน้ำบ้างหรือว่าปวดท้องหรือว่าอะไรอย่างนี้แล้วก็ไปแบบว่าถ้าจำดีเห้งน้าอยู่ไับข้ไห้องน้ำอ่าค่ะห้องน้ำอยู่ไหนครับห้องน้ำอยู่ไหนครับห้องน้ำ ห้องน้ำอยู่ไหนครับอยู่ไหนครับเอ้ยชัดป่ะ่ครับใช่ตาใช่อยู่นี่อยู่คนไทยได้แล้วใช่ในในสามเตี้วสวยใช่จมว่าสมมติว่าคนไทยพูดอะไรมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วเกิดจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจอะไรเงี้ยตอบรับไปก่อนตอบใช่ใยคเตอองยง้ใชอเคเก่งมากเก่งมากทค่ะต่อไปนะคะ ต่อไปฉันเป็นนานุตดาวใช่ไหมผนเป็นนานุดดาวฉันเป็นนานุดดาวฉันเป็นนานุดดาวเออมันเป็นคำที่เขาใช้เล่น Why w ว y Why ้ y i e r n this มันจะเป็นม i นจปนระโยคที่แบบว่าในทิต<呀>็อกเมืองไทยเขาดังอยู oh, okay. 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 ่ะไเงี้ยในไทยตอนนี้ก็คือว่าอยู่ในเอ่อเอ่อ你说่才说的就是在泰国的抖音了。 อ้โต oh, right, right. okay. okay. ้ยอต้ยถกตองโอเคนะคะมาคุยเรื่องเพลงกันบ้างดีกว่านะคะสเพลงที่ผ่านไปนะคะเราได้ฟังกันไปเนาะให้ออสการ์แนะนำหน่อยดีกว่าว่าเป็นเพลงอะไรทำไมเลือกเพลงนี้มาเป็นโชว์เปิดค่ะกคือก็คก็คือกก็คือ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 กกอกอกกกกกก ก็คือสองเพลงเป็นจากอัลบั้มที่แล้วก็คือถือว่าเป็นเมื่อก่อนของเขาแล้วตอนนี้ข้างหลังเริ่มก็คือปัจจุบันของเขาอืก็เลยเลือกสองเพลงนี้มาเป็นเพลงเปิดนะครับชอบไหมเอ่ยชอบ喜ร吗 OK เพลงต่อไปเลยครับโอเค